ษหลังประกาศใช้มาตรการใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาหรือว่า CL เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV แห่งประเทศไทย มูลนิธิเข้าถึงเอดส์และเครือข่ายคนทำงานเอดส์ประมาณ 50 คน ได้เดินทางมายังสถานทูตสหรัฐอเมริกา เพื่อประณามการกระทำของสหรัฐอเมริกา หลังประกาศปรับให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษ จากสำนักผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกา หรือ USCL โดยเครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV AIDS แห่งประเทศไทย ได้ออกแถลงการยืนยัน และสนับสนุนการใช้มาตรการสิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาหรือ CL ของรัฐบาลไทย ว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้ว และถือได้ว่าเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงแนวทางการบริหารประเทศ ที่เอาชีวิตของคนไทยเป็นหลักมากกว่าการคำนึงถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจ เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงยาทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ยาต้านไวรัสเอดส์ทั้ง 2 ชนิด และโรคหัวใจอีก 1 ชนิด อย่างไรก็ตามในการชุมนุมมีการปราศัยโจมตีสหรัฐอเมริกา และเรียกร้องให้ประชาชนเลิกซื้อเลิกใช้สินค้าจากบริษัทแอปบอทพร้อมให้ติดตามและจับตามองพฤติกรรมของสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดด้วย